เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆทุกคนที่เป็น main Wraith อย่างสุดหัวใจนั้นกำลังได้รับความทุกข์ทรมานอย่างมากในซีซั่น 8 นี้ เพราะสิ่งที่ Respawn ทำกับ Wraith ล่าสุด ไม่มีคำว่า buff มีแต่คำว่า nerf ผมคงไม่ต้องบอกนะว่ามันถูก nerf อะไร เพราะทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว และก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เห็นคลิปทดสอบ hitbox ที่เป็นไวรัลช่วงหนึ่งด้วย ด้วยเหตุนี้เอง ตัวผมขออาสามาสันนิษฐานว่าทำไม Wraith จะถูก buff ภายใน patch หน้า หรือเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มาดูพร้อมๆกันว่ามีอะไรบ้างปะ ก่อนอื่นผมจะขอพูดถึงผลกระทบหรือแรงจูงใจที่เป็นสาเหตุหลักๆในการถูก buff ข้อแรก Wraith ถูกหยิบน้อยลง เราจะสามารถสังเกตเห็นได้เลยครับ ตามผับเกมและสามารถเห็นได้ชัดสุดคือใน rank เกม ณ ตอนนี้ตัวที่คนหยิบมาเล่นแทน Wraith จะมี 2 ตัวหลักๆ นั่นคือ Horizon และ Octane สำหรับ Horizon มันมาตั้งแต่ซีซั่น 7 แล้ว และมันก็ได้ทำลายสถิติอัตรา win rate ที่มากกว่า Wraith ทั้งหมด ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว หรือแม้แต่ Octane ที่ตอนนี้การปรับความสามารถของ jump pad ระยะทางที่ได้และความเร็ว ถือว่าโคตรดีเมื่อเทียบกับ ulti ของ Wraith ถ้ามองภาพรวมก็คือมันคล่องตัวกว่าและเร็วกว่าครับ หมายถึงไอ้2ตัวบนนั่นน่ะนะ และด้วยผลกระทบตรงนี้เองทำให้ Wraith ไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกหรือ first pick อีกต่อไปแล้ว อันนี้คือในกรณีที่ไม่ได้อวยด้วยนะ และเพื่อนๆคิดดูครับ ตัวละครที่เหมือนจะเป็นเจ้าโลก <laughs> เรียกว่าไงดี เป็นตัวละครที่แบบโคตรจะโดดเด่นใน Apex Legends อ่ะ ใครที่เห็นเกมนี้จากภายนอก ก็ต่างหลงไหลในตัว Wraith กันทั้งนั้น เช่นท่าวิ่งนารูโตะสุดเท่ ถึงแม้ว่ามันจะถูกเอาออกไปแล้วก็เถอะ หรือแม้แต่ Heirloom ตัวแรกของเกม ซึ่งตั้งแต่เปิดเกมใหม่ๆ ก็ยังเป็นปริศนาว่า มึงเอามีดมาจากไหนวะ <laughs> เรียกได้ว่าตัวละคร Wraith เนี่ยเป็นตัวคู่บุญคู่เกมของ Apex Legends สุดๆ และอย่างที่ผมบอกตอนนี้มันกำลังจะถูกมองข้าม มีหลายตัวที่สามารถใช้งานได้ดีกว่ามัน นี่แหละครับ นี่คือแรง buff ที่ผู้พัฒนามองเห็น ต้องเท้าความเพิ่มแบบนี้ก่อน ไอ้เจ้า Respawn เนี่ยชอบเป็นโรคอย่างหนึ่งครับ แต่ผมบอกก่อนนะว่าโรคเนี้ยเป็นโรคที่ดี คือพี่แกเนี่ยชอบเห็นเจนตัวละครตัวที่แบบไม่ค่อยมีคนใช้งานอ่ะ ก็แง่ดิว่าแกตั้งใจทำมาปั้นโมเดลออกแบบ skill พอเห็นว่ามีคนเล่นก็จัดให้สักหน่อย จัดในที่นี้คือ buff มันนั่นแหละครับ และพี่แกก็ทำแบบนั้นมาตลอดมาตลอด สังเกตได้ง่ายเลยจาก Revenant Crypto Rampart 3 ตัวละครที่ผมพูดมาเป็นตัวละครที่น่าจะโดน nerf น้อยที่สุดแล้ว มีแต่ buff อย่างเดียวเลย เพราะอะไรนะเหรอ เพราะคนเล่นน้อยไงครับ และที่ผมพูดมาทั้งหมดไม่มีไหนชัดเจนไปมากกว่ากรณีนี้อีกแล้ว นั่นคือกรณีของ Pathfinder ใครที่เล่น Apex Legends มาประมาณ 2 ซีซั่นหลังสุด จะได้รับรู้ถึงความเสงเครงที่ Respawn มอบให้ นั่นก็คือปรับให้สกิล Tactical ของ Pathfinder จาก 15 วินาทีเป็น 35 วินาที ก็คือแบบบ่นกันขี้แตกเลยอะตอนหลังแกก็พยายามแก้ไปแก้มาจนล่าสุด สิ่งที่ลงตัวก็คือเพิ่ม hitbox ลดความเร็วสลิงตอนเริ่มใช้งาน และ cooldown เพิ่มขึ้นตามระยะทางที่ไป ก็สมเหตุสมผลครับ แต่นั่นทำให้ Pathfinder มี win rate และ pick ที่น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งตอนที่ Respawn ได้ nerf hitbox ของ Wraith นั้น กลับไม่ได้อะไรกลับมาเลยเว้ย ได้เพียงสิ่งเดียวนั่นก็คือ เขาจะขอเก็บผลครั้งนี้ว่าต้องทำยังไงต่อไป ดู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 มันทำแต่ผมก็เข้าใจได้เหมือนกัน แล้วผมก็เชื่อว่าตอนนี้ผลการทดลองน่าจะมีให้เก็บอย่างถ้วนหน้าเลยแหละ ก็คือแบบครบถ้วนน่ะ นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงคิดว่ามันจะถูก buff เร็วๆนี้ ส่วนใหญ่การ buff ของ Respawn เนี่ยจะชอบนำสิ่งเก่าๆกลับมาใช้ โดยมีการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเราก็ได้เห็นจาก Pathfinder แล้ว ทีนี้ผมจะพามาย้อนดูว่าอะไรบ้างที่เคยดีสำหรับ Wraith เริ่มท่าวิ่งนารูโตะ อันนี้ถือว่าโคตรแจ่มสำหรับ Wraith เลย แน่นอนครับ มันทำให้โดนยิงหัวยากขึ้น แต่สำหรับผมแล้วผมมองว่ามันโคตรเท่ จะ nerf อะไรก็ nerf ต่อไปเถอะ ขอแค่ท่าวิ่งยังอยู่ก็พอ ถึงแม้ว่าผมจะไม่เห็นตอนเล่นเองก็เถอะ แต่อย่างน้อยทุกคนเห็นอะ Easy no say <laughs> 2. skill tactical เมื่อก่อน Wraith จะไม่ต้องร่ายคาถา 2 นิ้วเหมือนแบบนี้ แต่จะเป็นแอนิเมชันกำทันที ก็พอกดปุ๊บจะรอแค่ 0.3 วิแล้วก็กำ แต่ตอนนี้ประมาณ 1.25 วิ แล้วมันก็เข้า phase ของมันไป 3. ความเร็วตอนอยู่ใน phase และ ultimate เร็วกว่านี้ อันนี้ผมจำข้อมูลไม่ได้ว่ามัน nerf ความเร็วไปเท่าไหร่ แต่เมื่อก่อนอ่ะมันเร็วกว่านี้แน่นอนเว้ย 4. Ultimate 100 เมตร ตอนนี้ ultimate เนี่ยมันไปได้แค่ 75 เมตรเว้ย ซึ่งเมื่อก่อนได้ 100 เมตร และนี่ก็คือสิ่งที่ Wraith เนี่ยเคยเป็นมาก่อนทั้งหมด และอันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลย อ่ะ ใช่ผมลืมบอก แพทหน้าที่ว่าเนี่ยมาประมาณวันที่ 10 มีนาคมครับ ก็มาเป็นข้อมูล leak จากพี่ชะเทาเหมือนเดิม อดทนครับสำหรับใครที่ main Wraith ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรอให้มัน buff อยู่แหละ หลายคนมีความหวัง หลายคนแลกมีดมา ซึ่งผมก็อยากได้มากจริงๆนะไอ้มีดตัวนี้เนี่ย <laughs> ยังไงก็ขอให้สมหวังกันทุกคนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ